เห็น
ฝนทั้งนั้นตกแล้ว
สวัสดีครับเฟิร์ส Studio บ้านนอกครับผมมื้อนี้อยู่ที่อ่าเขาเอิ้นว่าสะพานคาราบาวครับผมบ้านผม บ้านวังหลวงตำบลวังหลวงอำเภอฟ้อไร่จังหวัดหนองคายครับมื้อนี้คือฝนมันตกเนาะยายเนาะฝนตกเราน้ำมันก็ <laughs> ครับผมบัดนี้
คนไม่ยกปลา
เพิ่นมายกป่าครับพี่น้องเบิ่งรถเดี๋ยวถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งอันนานี่ครับสะดุ้งนานี่ปากนี่เด้อพี่น้องเดี๋ยวรุ่นน้ำกันครับเพราะว่าเพิ่นก็ได้ไปหลายเนี่ยพุ่นน้ำย่ายพุ่นพุ่นพุ่นพี่น้องโอ้ยคักคักคักขนาดพุ่นบาทละหมกบาทละหมกพี่น้องลืมวิ่ง <laughs> บาทละหมกนะครับบาทละหมกเบิ่งทางพี่บันครับโอ้บ่แพ้กันคือกันเอา
เดี๋ยวรถคู่เดี๋ยวก็เห็น
เดี๋ยวก็ถ้าเบิ่งปากนี่ครับพี่น้องปากนี่เด็ดกว่าหมู่ผมเบิ่งมาแล้ว
บัดโซ่มันสิเป็นยังไงล่ะ
บ่รู้คือกันครับ <laughs> แต่ว่าบาทบาทโอ้มันเรียนออกไปพุ่นเบิ่งปลาเบิ่งพี่น้องเบิ่งพี่น้องมานี่
พี่มาฟังพี่พี่มาฟังพี่นะพี่พี่พี่ไหนวะ
อื้อ พี่พี่ครับ พี่พี่น้องโอ้บาทละหมกพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ตาสวรรค์มาพี่น้องพุ่นบาทละตักตักละหมกแล้วพี่น้องพุ่นน่ะบาทบาทละหมกหมกละตัก
โอ้ปลาตักบ่
พุ่นน่ะพี่น้องโอ้พี่นี่เพิ่นแยกปลาเข็งพร้อมเนาะ
เออ
คือปลาเข็งกับพ่อปลาเข็งครับ
แยกกับวันมีปลาเค็มป่นกันเลยแยก
อืมเครื่องเครื่องคู่นี่เอาไปเอาไปไว้เฮียนจักจักเทียไปนี่ยาย
ใบแล้วเทียสองเทียแล้ว
สามเที่ยแล้ว
สามเทียแล้ว
สามหาบแล้ว
สามหาบแล้วพี่น้องโอ้ยอันนี้รอบไม่เห็นบ่นี่ครับนี่
รอบใหม่มาตั้งใหม่
ป๊าด
ตาหนึ่ง
พี่ตาหนึ่งป๊าดได้ฮอดประสูตรโอ้พี่น้องเอ้ยสะอ่อนแห้งนี่แหละครับปีหนึ่งปีมีครั้งเดียวว่าซั่นครับเพิ่นว่า
สีสันคาราบาวเออสีสันสะพานคาราบาว
ครับโอ้ทางนี้ก็บ่แพ้กันเนาะเก็บผู้ละเล็กผู้ละน้อยไปซุ่มมันรอดก็ปล่อยปลาคอปลาเข็งกินน้ำเนี่ยพี่น้อง
พุ่น เพลงมวย
<coughs> เบิ่งทางพี่บ้างครับเดี๋ยวเพิ่นสิน้อยใจว่าโอ้ยเดี๋ยวว่าแพ้กันครับนี่โอ้พงออกปลาเข็งครับ
ไปเคียงหน่อย
ปลาเข็งหน่อยพี่น้องพี่นี่เอา
เออพ่น
เฮ้ยครับบาดเด้อ
พ่นพ่นบอกอะไร
โอ้ย
อ้าวเขาสิยกให้บ้างละแม่จับภาพไปใกล้ๆ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพี่น้องแล่นอยู่ในสะดุ้งดึงลังดึงลังโอ้
เพื่อถ้าบุตรกระเล่นอันนี้สะดุ้งเพิ่นหัน
ครับนี่อันนี้ให้เบิ่งจากจะเด้อพี่น้องเด้อนี่ฮึฮึฮึโอ้เอายังโอเคอยู่โอ้ยเนี่ยนี่ในสะดุ้งดึงลังดึงลังพี่น้องเป็นภาพที่หาเบิ่งได้ยากเด้อพี่น้องเด้อที่ได้หลายๆจังซี่ในประเทศไทยนี่ก็น้อยอยู่ครับ ครับเพราะมันเป็นปลาธรรมชาติ คือว่าธรรมชาติทุกมื้อนี่ก็ถูกทำลายพี่น้อง มันก็เลย
เออ
มันก็เลยหายาก
หายาก
แม่นบ่คือสมัยแต่เก่าแต่ก่อนพี่น้อง
เออ
พ่อแม่
พูดอยู่กับตาเขาเจ้าพูดค่ะ
ปู่ย่าตายายเพิ่น
ไม่ไงเนี่ยมันยั่ว
มาใหม่ๆเนาะมันอาจสิหลายกว่านี้แหละ ซุมื้อนี้มันน้อยไปเฮาได้ไปเบิ่งแม่ยายนี่ก่อนบัดนี้ก็ตาเพิ่น
เออเอินย่ายซะ
พูดน่ะพูดน่ะพูดน่ะไทยได้ยี่ท่วงไหน
เอิ้นยายซะ
เอินย่ายไหม
เอิ้นพี่ก็ได้ซั่นครับ แต่บ่เอิ้นยาย เอิ้นยายกล้องโฟงเลยนี่ครับ <laughs> โอ้พุ่นน่ะ เกือบเต็มตาครับ อันนี้เอากลับไปยะเกียไปครับนี่
กลับไปแล้วกลับไป
กลับไปตาหนึ่งแล้วนี่ตาของ มันบ่กลับมันสิมีหม่องใส่บ่
โอ้
เออ มันกลับแล้วเด้
อืมมึงพี่น้องพี่มันเรียน มึงครับ
พูดพูดมันแลนมาทางพุ่นพายไปพุ่น
โอ้มันเรียน พุ่นน่ะ
แลนเรื่อยๆอยู่พุ่นน่ะ
พุ่นมันเรียนลงมาแต่ทางพุ่น
อืมออกจากป่าเขาพุ่นน่ะ
ออกจากป่าเขามา อ๋อเป็นแพร่เป็นแพร่
พูดนะ
อืม
พูดนะ
พุ่นน่ะ อยู่ทางหลังคนนี่ก็เป็นแพร่เป็นแพร่อยู่
ป้าเขาคนน่ะ
พุ่นน่ะ
มันอยากอายคนมันก็มาซองเบิ่งคน
ครับ อ๋อ น่าจะสะอ่อนเนาะพุ่นน่ะ อันฝนตกแห้งกว่านี้มันสิบ่ได้คิดอิหยังเลยเนาะครับนี่เนาะ
ฝนตกมันก็บ่ลง
ลงมาอย่างเดียวเลยพุ่นน่ะ
ฝนตกบ่ลงบ่ครับ
วางเละๆลงลงกัน
อืม
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันหลายใจมันตัดสินใจ
อื้อหือ โอ้
เอาผู้ยกผู้เดียวได้แล้ว
มันบ่เข้ามัน
อืม
มันจอบมัน
มันจะเดิดขึ้น
มันจอบอยู่
แง่สะดุ้งไปอีก
อ่าพี่น้อง ถ่ายยาวเลยเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ตัดต่อจักหลายปานใดเด้อนี่ถ่ายยาวเลยครับ เอาเอาเบิ่งรอบไหมเอา
แซ่บไหม
บักโน่นน่ะมันกลางปลาเขียวมัน
อ่ารอบเขารอบบ่เขาคือกันพี่น้อง รอบหลายรอบบ่หลายคือกัน
ที่รถมาพอด
อยู่กับจังหวะเด้อพี่น้องเด้อ
มันจอดกัน
อันนี้อันนี้คือหยังไงนี่ยายขายบ่ครับ
บ่เอาไปเพิ่นหมก
เอาเอาปันกันกิน
ปั่นกันแบ่งกันกิน
โอ้นี่แหละครับพี่น้องน้ำใจของคนเฮา
ร้าน
ลูกหลานพี่น้องกันก็แบ่งกันกินไป
มาใส่ด่างเราก็เลิกแวกขึ้นมาเบิ่งพนโยก
ครับโอ้นี่แหละครับนี่แหละครับ
กินปั่นถึงกินละบ้าน
นี่แหละครับบ้านนอกมันบ่คืออยู่ในเมืองเด้อพี่น้อง
มันตายเขาไม่มีผักจะกิน
ครับ
อันนี้ตายกันนึงก็กินเขาเนี่ย
เมียนครับ
บ่เอื้อกันเด้
เมียน โอ้ภาพบรรยากาศพี่น้องเอ้ย
เด็ดเลยทั้งลงเหรอ
มันฮ้อนมันฮ้อนครับมันฮ้อนน้ำเฮน่าผมว่า
แล่นขึ้นคือเก่า มื้อเช้ามันสิแล่นลงอย่างเดียวเด้
อืม
แล่นขึ้นเด้
อันนี้มันเรียนขึ้นติ
เออมันแล่นขึ้น
หรือว่ามัน
มันอายท่านผู้ชมเลย
มันอายกล้อง
หลาย
คนมาหลาย
ตื่นตากล้องเหรอ
ตื่นตากล้องบางอย่างนี่ยังได้ดีๆอยู่แมวโอ้ผมมาแล้วได้สิบ่มาน้ำกล้องเลยนี่พี่น้อง <laughs>
ตื่นขึ้น
เอาบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวมันก็มาคือเก่าหั่นละ มันมานี่มันสิไปไส
มาโซนละ
โอ้ยแต่สวรรค์ครับ
มาไปคั่วซอยทำไม
อ่า
มามันเจ้ามันบ่เลยนั่นเนี่ยมันบ่ยานเนี่ยมันสิลังมาเลยมันขึ้นคือเก่าซื่อๆเนาะ
อืม อืม
แต่เก่ามันลังมาเลย
ลังลง
อืม
มื้อเช้านี่บ่ได้ยานฮอดเด้อ
นี่แล่นเล่น
โอ้หุ่นหุ่นครับหุ่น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 บัดนี้อันนี้รอบนี้คืองามอยู่ อ่า
ท่านกับพระคือได้กินก็ว่าเขาก็ได้
ตักเอา บาทละหมวงคือเก่าครับ
เออมันว่าสาธุน้ำเพิ่นเนี่ยแต่ว่าก็สิ
อืม เนี่ยโอ้ พุ่นน่ะ
เอาหน้ายังก็พอ
ป่งออกข้างนอกแล้ว
เออนั่นนะอันนั้นละ
พี่ครับนี่เป็นยังซี่ก็ได้ขายของน้ำอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
เออ ว่าไอ้ดี
<laughs>
ว่ากินเราชื่อว่าเรา
หากินได้ทุกทางครับ
เออไป
อีสานบ้านเฮา
เออ
อืม
หมายว่ามันจุกไว้ในกรุงเทพหมดแล้ว
แม่นครับ
เบื่อขวนรถก็แห้งแล้ว
แม่น
ไปย่างหลีกกระต่ำกัน
<laughs>
ขึ้นรถบ้านก็ญาติกัน
อยากแม่นไผแม่นไผเนาะ
เออต่อจนจะบ่ทันงาน
<laughs> โอ้นี่เด้อข้างทางใหญ่เด้อเด้อพี่น้องเด้อนี่ทำบ่ใหญ่ปานใดดอกทางก็ได้ ทางซีเมนต์นี่แหละครับ
ห้าสิบแก้ว
ก็ถือว่ายังยังกันดารอยู่เด้อครับบ้านนอกบ้านนอกอยู่ครับบ้านผม
เออบ้านไหนบ้านเจ้า
บ้านนี่แหละครับน้องกล้วยน่ะ
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันเจ้ากันดารแล้วตะกี้นี่ความมาอยู่ในดงมันเป็นดงเนาะ
ออก YouTube ครับ อันนี้
ซุมมันนี่ท่านลูกหลานซุมมันนี่ท่านได้เกิดอยู่นี่
พ่อใหญ่พ่อใหญ่เพิ่นว่าติ
ห้าบาทบอก
ครับแก้วละห้านี่แก้วห้าแก้วละสิบเบิดแล้ว
อือฮะ
พ่อใหญ่เพิ่นว่าแต่เก่ามันน่ะกันดารกว่านี้ครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เฮ้อมีป่าเจ็บต้มพี่น้อง
โอ้ยตากบ้านตัวพักไว้เนาะ
เอาแล้วบ่
เฮ้อเฮ้อ เฮ้อ ท่านบ่บุ บ่ท่านจ้อยโว้ย พลาดเลย
ว่าพญานี่เมียกวนข้าวกลับเหรอญาติ
หมู่บ่ทันมันไปก่อนมันเร็ว โอ้ยายแหม่
เออเพิ่นบ่ทันได้เมียอยู่พุ่นแล้วตะกี้อยู่ลำพุ่น
อ่า อืม
ปลามาแล่นขึ้นเพิ่นน้ำ
ครับ
ปลามาแล่นขึ้น
มักน้ำไปเอานะ
มันขึ้นไปจังซี่เห็นบ่ยาย
มาเอา
เออนี่มันมาจากหนองใหญ่นี่หนองใหญ่ข้างล่างเขาเองเนาะ
ครับน้องกล้วยเฮา
เกี่ยว
อืม
ที่นี่ก็พอเรื่องพ่อแห้งแล้ว
มันเดียนขึ้นไปพุ่น
มันแล่นไปทั่วนั่นแหละน้ำไหลกับปลา
บ้านนี้พวกปลาข้อปลาหยังก็สิขึ้นไปพุ่นคือกันละ
ขึ้นไปเบิดทุกหมองกันแล้ว
หาใส่เบ็ดก็ไปหาใส่สูงๆ
อืม
ข้อแห้ง
ปลานางง
โอ้
พูดไม่
ปลาหน้าโง่สั่นยายรวมว่ะ
ยายรู้ว่าปลานางง
น้ำแดง
อันนั้นแดงไม่
ปลาหน้าโง่ตัว
เห็นว่าวันนี้เด้
โอ้พี่น้อง ปลา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงามงามบาดงามพี่น้อง ผมขอไทยในเข้านะคือโอ้พูดเลย ปาด ว่ามันว่าเหรียญเด้อพี่น้องเด้อ สามรอบครับเพิ่นว่ามานี่ <laughs>
เอาขึ้นไปให้ไม่ยิตัก
โอ้ยงามให้มันพ้นไปหลายเลยเด้อ
โอ้
คนไปหลายคักแล้ว
เอาอยู่นี่สามมือแล้วเนาะ
ครับ แม่ป้าว่ามาหาตึกน้ำเพิ่น
บ่บ่บ่ไปบ่เป็นดอก
อีแม่ก็มีแต่ว่าซื่อเฮ็ดบ่เห็นมาตึกน้ำเพิ่นจักเที่ย พุ่นบ่สิไปได้ไปได้อยู่ตรงพญาแก้วพุ่น
บ่เคยดังเลยว่า แต่ว่าสิลงใส่หวยลงบ่ได้เลยน้ำไหล
เราเราไปไปเราไปก็ไม่แดงอยู่มื้อเช้านี่
ลงใส่งวดก้อนบ่ได้เห็นผู้ใดผู้ใดไปผู้เก็บกันไปยังรักได้หนมเอากล้วยน้ำเรา
ดอนบ่มีหม้องตึก
ได้เครื่องเดียวว่าด่างเป็นนึง
อ๋อ
ขายหอนก๋วยเตี๋ยวขายหอนน้ำขายหอนลูกชิ้นไปเลยอยู่นี่
ดวงใจ โอ้พระทรงว่าไปค้ำ
พวกเกียร์มากก็จะได้ขายได้เลยนี่
เห็นพระยทรงที่เขาไล่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้ว
พระยทรงจะไปหยัง
กำลังมากำลังมา
ย่าแก่ไปค้ำอ่ะ
เอาแล้วครับปู ตัวใหญ่ดินขึ้นเทิง โอ้ก็ยังว่าบ่ทันมันปานใดครับ
สามเดือน
มันตัวน้อยหลาย พุ่นน่ะ
ใจนี่ล่ะ
ตัวน้อยหลายมันลอดตาห่างครับมันลอดตาหวิงเด้อตา สะดุ้ง
งั้นเป็นสู้ไง ใหญ่เลยจะแม่น้ำท่วม
นะครับเบิ่งอีกแล้วเบิ่งอีกแล้ว
เอาน้องต้องแต่ง
มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว
คนมันหน่อย
กายแล้ว
มันไปก่อน
กายแล้วกายแล้ว
นี่แหละครับบาทมันไก่บาทมัน
โอ้ไง
ขามันสั่น
มาพอดีเฮายกท่านมายกท่านเนาะยายเนาะ เนี่ย ก็มีบาทได้บาทบ่ได้เนี่ยแหละครับการหาอยู่หากินเนาะ โอ้หุ่น
ไปทำมัน
ได้ตัวใหญ่เนี่ย
เยอะใจมันคือสัญญาค่ะ
ยายรวมครับบันพูดน่ะโอ้ยปลาหน้าโง่ซั่นเพิ่นว่า
อันนี้ทรง
<laughs> เออ พ่อใหญ่อ้วนว่าปลาหน้าโง่ติ
ปลานางงู
เอา
โอ้ยงาม
<laughs>
เอายังก็คือหมู
เอาไข่ก็อันอันอันปลาอันนั่นแม่กุ้งให้ได้โง่ค่ะตัว เขาอันนั่นเขาอันน่ะ กู้สวกับไต้เขาของเขาอ่ะนะ
เข้าแล้วก็ออกบ่ได้บัดนี้ติ
ว่ามันโง่สำเร็จกุ้งไงนะ
พวกนั้นบ่ทอนแต่ที่เขาไปใส่บ่
เอออันอันนั่นแหม่ขวดโคกกันแหม่
ตุ่มกุ้ง
มันยังออกบ่ได้เนาะ ส่วนมันหลอด
หลอดไตนี่
อืมมันอยู่พุ่นก่อเขาป้าเขาพุ่น ยุ่มยับยุ่มยับยุ่มยับอยู่
คือแต่เป็นโม่เป็นโม่
เอาหินดึกเข้าไปมันตื่นเสดือดออกมา
ส่วนแม่บอมันลอยเป็นโม่เป็นโม่อยู่
มันสิเสดือดไปใหญ่กว่าเก่า
ลอดใต้สะดุ้งนี่หุ่น โม่ไป
มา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 บัดนี้ เอาบ่
บ่ได้บ่ได้
บ่ได้ครับ แต่ว่าคันเพิ่นได้ก็บาทละคุ้มหมดแล้วครับ โอ้
ทั้งคนเนี่ยเหรอ
นกไล่กันหลายลาดเป็นนก
อืม
ท่านั้นก็แม่ใหญ่เมียพ่อใหญ่จ่องก็ไปหาขาย
คือปีมันตัวใหญ่เนาะเต้นดึงดังดึงดังแต่มันเต้น
เออ ปลานี่น้อยค่ะคนเนาะยายตัวน้อยตะกี้ก็
ยังพันมีน้ำได้เที่ยวอยู่เนาะน้ำสะอาด
เอาหรือว่าปลาขาวมันไม่ห้าไปทอดแซ่บว่าซั่นแล้วอยู่
มันเลี้ยงบ่ผมว่า มันเลี้ยงว่าปีไก่เห็นบ่
ในปีปีก่อนนี่ปีไก่บ่ได้กินดอก
ปีไก่มันเลี้ยง
อืมบ่ได้
กายบ่ได้ แต่พ่อได้บุก
พ่อละบ่ทางนั้นพ่อแล้ว
<laughs>
นี่พ่อหวานบ่ถือบ่ทางนี้แต่มันถือคือทางนี้เขาบ่หนีเหรอ
พอเห็นโตก็บ่ได้เนาะ
พ่อสะดุ้งห้างยก
โอ้เขาหาปลาใหญ่
สะดุ้งห้างยกมันบ่มันมีตลอด
บาทจะมาตก
อืมแต่ก็พี่น้องก้อนปีไก่กิน
ราดน้ำจิ้มเลยละเอียดดีครับ
เดี๋ยวให้เบิ่งอีกยักยกก่อนพี่น้องเบิ่งอีกยักยกเนี่ยยกสุดท้ายเด้อครับเด้อบัดนี้ลาพี่ลาน้องแล้วสำหรับรายการ
โชคดีโชคดี
ครับ
ไป
ทางไหนบ่เคยเห็นกะเบิ่งนะครับ
อืม
ก็สิอยากนำอยู่ดอกหมกปลาซิวนี่ <laughs> บ่บ่เป็นหยังครับผมอันว่าท่านผู้ชมสิอยากนำอยู่ดอกอยู่เรือนผมก็พอได้มีกินอยู่
เอาไหมเอาถุงว่าย่าจะใช้หายเอาไปมุกว่า
ไอ้ทรงให้ล่ะไอ้ทรงโอ้
ยายกันพูดเสียเจ้าไปบอกพ่อใหญ่นั่นตัว
ไปครับ